เอาละครับผมคิดว่าหลายคนนะครับมีปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องท้องผูกนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องการถ่ายยากเป็นริดสีดวงนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของคนทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้ที่สูงวัยนะครับโดยการปกติแล้วเนี่ยการถ่ายเนี่ยนะครับปกติเราก็ถ่ายทุกวันนะครับบางคนอาจจะหลายวันถ่าย3วันถ่าย4วันถ่ายผมบอกเลยฮะอันนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับการที่ถ่ายมากถ่ายน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารของเราเข้าไปนะครับถ้าเราทานเนื้อสัตว์เยอะเนี่ยการขับถ่ายก็ยากขึ้นนะครับเราทานผักเยอะๆก็ช่วยเรื่องการขับถ่ายนะครับร่างกายของเราต้องการเส้นใยนะครับที่จะช่วยเรื่องของการที่จะทำให้ลำไส้เราสะอาดนะครับช่วยเรื่องการขับถ่ายนะครับแต่วันนี้ครับเราเป็นผู้ผลิตนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับโดยเฉพาะสินค้าที่โดดเด่นของเราก็คือเรื่องของไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ของเรานะครับเป็นไฟเบอร์ที่เราผลิตขึ้นมานะครับพัฒนามานานแล้วนะตัวนี้นะครับเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากนะครับไฟเบอร์โดยปกติจะมี2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำนะครับ2อย่างนี้ต้องอยู่คู่กันนะครับชนิดที่ไม่ละลายน้ำเนี่ยนะอันนี้เป็นไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่เราสกัดมาจากแก่นของต้นปาล์มนะครับปลายปาล์มไฟเบอร์นะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่เราพัฒนามานานนะครับแล้วเป็นเส้นใยที่เราทำให้มันกินได้นะครับ เวลาเราทานไฟเบอร์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยสิ่งที่จะสำคัญเลยก็คือมันลดการเกิด toxin นะครับเวลาเราขับถ่ายออกมาเนี่ยนะครับตัวนี้มันก็จะทำให้สารพิษที่ตกค้างตามผนังลำไส้เนี่ยออกมาด้วยนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยลำไส้เราเนี่ย 90% นะครับถ้ามีสิ่งหมักหมมอยู่ในลำไส้เยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอาการท้องผูกนะครับ อุจจาระแข็งนะครับถ่ายยากก็จะเกิดปัญหาหลายๆอย่างในร่างกายของเรานะครับตัวนี้พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้มวลอุจจาระเรานิ่มขึ้นนะครับการเคลื่อนตัวของลำไส้เราก็ดีขึ้นนะครับไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับเราหยุดทานแล้วนะครับก็ยังถ่ายปกตินะครับและตัวนี้เป็นตัวที่ไล่สารพิษออกได้จริงนะครับพอสารพิษออกมาจากร่างกายแล้วตัวเราก็เบาขึ้นนะครับลดการเกิดโรคหลายๆอย่างในร่างกายเราได้นะครับนั่นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับของการรับประทานไฟเบอร์ก็คือเหมาะทุกวัยนะครับเหมาะทุกวัยเหมาะทุกคนนะครับเราถึงจะถ่ายทุกวันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสารพิษจะออกจากร่างกายนะครับสารพิษเนี่ยมันเกิดจากการสะสมนะครับทุกๆวันในร่างกายของเราลำไส้เราสะอาดได้ปราศจากตัวของ toxin ได้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้ไฟเบอร์ชนิดไม่ละลายน้ำนะครับวิธีการรับประทานตัวนี้นะครับคือชงกับน้ำดื่มนะครับเช็คแล้วเสร็จแล้วก็รับประทานเลยนะครับ เวลารับประทานตัวนี้นะครับ มันจะทำงานประมาณ8ชั่วโมงก็จะถ่ายนะครับเราสะดวกเวลาถ่ายเวลาไหนเราก็นับถอยหลังไป8ชั่วโมงนะครับอันนี้คือวิธีการแนะนำในการรับประทานนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสิ่งที่เราพัฒนามานานจริงๆและตัวนี้ผมบอกว่าดีจริงๆนะครับเรามีอย.มีมาตรฐานการผลิตนะครับสินค้าเราถูกพิสูจน์แล้วนะครับนะฮะรับประทานแล้วนะครับสินค้าที่ดีต้องไม่อันตรายต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ต้องเห็นผลจริงๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับอีกผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ นูทรีเอสไฟเบอร์ครับ